เหม็นตอนนี้ก็เหม็น โอ้
โอ้
นี่นะคะแล้วก็เหม็น โอ้
โอ้
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับเตียแบ็คฟ็อกวันนี้เตียมีหน้าไม้ตัวใหม่มานำเสนอเป็นหน้าไม้หนังสติ๊กตัวนี้เลย หน้าไม้หนังสติ๊กรุ่น TT นะคะ ด้ามจับจะเป็นเหล็ก ไกจะเป็นเหล็ก รางจะเป็นรางโลหะ ปีกจะเป็นปีกเหล็กเลยนะคะ คุณลูกค้า สามารถโหลดลูกเหล็กได้ถึง ห้าสิบ ลูกเลย ยางข้างละสองเส้น แปดแรงดึง ลวดสลิงในตัวไปให้หนึ่งเส้น ของแถมครบชุดพร้อมใช้งานมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ลวดสลิงสำรองหนึ่งเส้น ยางสำรองสี่เส้น ลูกเหล็กขนาดแปดมิลให้ไปเลยจุกๆหนึ่งร้อยลูก ถุงมือหนึ่งคู่ ไม่พอนะคะคุณลูกค้าแถมเลเซอร์เพิ่มความแม่นยำไปให้อีกหนึ่งตัว ทั้งชุดนี้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบชุดพร้อมใช้งาน พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์หรือโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลย ส่งฟรี EMS ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ